Over the edge, feel like I'm floating through the air. Pain I felt is paid for, all is said and done. Oh.
ก่อนจะไปชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำนะครับ กับร้าน Golden เติมเกม บริการเติมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย แถมมีเกมให้เลือกเติมอีกตั้งมากมาย สามารถเติม ยู ซี เกม พับจีโมบาย ราคาถูกไวปลอดภัย สามารถเติมได้ที่เว็บและ Line Golden เติมเกม มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยากเติมเกมถูกไวปลอดภัย เติมได้ไม่อั้น ต้องที่ Golden เติมเกมเท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะ อาโยก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เป็นไงบ้างครับวันนี้อากาศเริ่มหนาวแล้วทุกคนนะครับ ผมอยู่ภาคเหนือมันก็หนาวนะครับ แต่ภาคอื่นผมไม่มั่นใจ แต่ช่วงนี้ก็ใส่เสื้อกันหนาวกันนะครับ เพื่อความปลอดภัยของสุขภาพของตัวคุณเองนะครับ โอ้ ยู เอ็ม พี สวย นานทีผมจะได้เล่นนะครับ มีตัวข้างล่างเราตัวหนึ่งนะครับ ใต้เท้า โอเค อู้เต็มเลย น็อกอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวซ้ายวิ่งตัวหนึ่ง โอเค เมื่อกี้เสียข้างหลังหลุดนะ ตัวหนึ่ง โอ้ย มาดิ มาครับ มันมีตัวข้างหลังเราตัวหนึ่งนะ เราต้องระวังไว้นะครับ เราเสียข้างหน้า เรา เราเอาข้างหน้าก่อน น็อกอีกตัวหนึ่ง น็อก โอเค ตายครับตัวนี้ มีไกลๆอีกตัวหนึ่งนะ โอเค ผมว่าแมปอีเวนต์นี้นะครับ ก็มันอยู่นะ แต่ว่ามันไม่มีบัตรชุบให้นะครับ เอ้า ใครเขายิงน็อกไว้เนี่ย ตรงเนี้ย สองตัว เราได้คิวฟรีนะครับ เออ มันอาจจะแบบไม่ได้เกมไวอะไรขนาดนั้น แต่แบบเกมผมว่ามันก็สมดุลดีนะ แต่ว่าอีเวนต์อาจจะไม่ได้ดูเวอร์วัง ไอตัวนี้มันมี เอ็ม โฟร์ นะครับ เมื่อกี้ผมเห็นมันน็อก โอ้ย นี่ไงเปลี่ยนเลย เฮ้ย ด้านขวามีคนวิ่งมา เอ้า ไม่เห็นเลยมั้ง ซ้ายตัวหนึ่งครับ โอเค น็อกอีกตัวหนึ่ง อ๋อ มันมีเพื่อนครับ มีเพื่อน โอ้โห จ้องอยู่ เราง้างนี่นะครับ โป้ง โอ้โห ไม่โดน สองตัวท้ายครับ ตัวท้าย อุ้ย เรียบร้อย คือไบสันนะมันดีมากเลยนะทุกคน กระสุนมันค่อนข้างที่จะเกาะกลุ่มนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นปืนดีที่ไม่ต้องใช้ของแต่งเยอะมากมาย ก็สามารถยิงได้นะ เออ ถือว่าเป็นปืนดีเลยนะ ไบสันนะครับ ผมชอบมากเลยนะ ลองเอาไปใช้ดูนะครับ ไบสัน ไว้ ไว้ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย หลังก้อนหินครับ เจอเคไม ยุคที่คาวบอยรุ่งโรจน์ ข้างในมีคนยิงกันเต็มเลยนะครับ ข้างนอกก็มีตัว เอาเรียบร้อยไอ้หนุ่ม เดี๋ยวเราเอาข้างในก่อนนะครับ กินน้ำก่อน กรึบ ง้างเน็ตรอเลย ยังไม่มีเสียงครับ มีเสียงขวาตัวหนึ่ง อยู่แถวนี้แหละ น็อกหนึ่ง โอเค น็อกสอง เวลาเจอคนให้วางเป้ารอนะครับ มันจะได้อันนี้ เราจะได้ อ่า เปิดก่อนได้เปรียบนะฮะ ตายหมด เอ้า ตัวนี้ใครยิงน็อกไว้ น่าจะเป็นตี้ที่มาก่อนหน้านี้นะ แล้วผมเข้ามามือสาม ไอตัวที่ผมยิงข้างซ้ายเมื่อกี้มันยังไปไหน เอ้ย นี่ไง เฮ้ย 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 มันชุบกันได้นะ นี่ไง อีกตัวหนึ่งครับ น่าจะอยู่แถวหลังต้นไม้สักอัน เดี๋ยวเราดึงยาก่อนนะ มายัง อุ้ย มาแล้ว อุ้ย หัวแตกแล้ว อุ้ย นั่นไง โผล่ อู้ นิ่งจัด ความไวโคตรนิ่งนะของผม ตอนเนี้ย อุ้ย มาแล้วครับ โอ้โห ยืนกัน โอ้ ตัวท้ายนะครับ มาแล้ว มดตี เอาเฮ้ย ไอ้หนุ่ม โอ้ เรียบร้อย ไอ้หนุ่ม เดินโล่งๆนี้พี่สอย เยอะจัดเลยน่าจะสี่ตัวนะครับ โอเคน็อกตัวหนึ่ง ไม่เห็นเลยมั้ง น็อก มาขวาตัวหนึ่งครับ โอเค หมด ตัวไกลตัวหนึ่ง น็อกหนึ่ง น็อกสอง หมดตี้จ้า เดี๋ยวตรงไกลๆนะครับ ตรงบ้านหกเหลี่ยม เฮ้ย เสียงเท้า โอ้โห วางเป้าคมจัด อ๋อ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 เกือบตาย เกือบตาย มีข้างหน้าอีกตัวหนึ่ง เหลือไกลๆนะครับ ตรงบ้านหกเหลี่ยม มีเสียงยิงบ้านตรงหน้าขวาด้วยนะ โอ้ what the คมจัดอะ ไม่ตายสักทีตัวเนี้ย เออ ตาย มีด้านซ้ายนะครับ ผมจำได้ว่ามันมีเสียงด้านซ้ายยิง แบบมัน มันยิงกันตรงเนี้ย บ้านหกเหลี่ยมนะ จะเอตัวเอง หมดแล้วครับ สวัสดีครับ วัยรุ่น วัยรุ่นอยู่บนเขาเหรอ วัยรุ่น เวลาเจอพวกอยู่บนเขาเนี่ย เอ้า มันดักผมแล้วทุกคน เราง้างเนตเลยนะครับ ไม่สวยอย่างยิ่งเลยนะ ผมบอกเลย อ่า ด้านซ้ายมันยิงใครไม่รู้ครับ เดี๋ยวมันไม่โผล่อะ ถ้ามันโผล่มันวัดคมกับผมมันไม่น่าไหวนะโอ้ซ้ายมาแล้วครับเราต้องลงแล้วนะ มันมีตัวซ้ายล็อกให้อ่ะ โดนปะ ไม่โดนครับอันนี้ก็ไม่โดนนะติดหิน โอ้อันนี้ยิ่งไม่โดนเลย ไม่โดน <laughs> ไม่โดนสักนัดเลยเดี๋ยวเราลงมาดีกว่าครับ โอ้ยโอ้ยใจเย็น นี่ขับออกมาเลยครับมาดูกัน อ๋อนี่ไงซ้ายตัวหนึ่งสองตัว เอาหนึ่ง โอ้หัวสองนัดยังไม่น็อก อ้าสกิดนิดเดียวจะตายแล้วมันน่าจะใช้เครื่องปั๊มนะครับผมได้ยินเสียงรถข้างหลังนะเมื่อกี้เนี่ย แล้วมันก็มองด้านหลังด้วยแสดงว่าด้านหลังผมมีคนนะ เดี๋ยวเราไปหาตัวด้านหลังดีกว่าครับตัวด้านหลังเอาง่ายกว่าเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ข้างบน ผมเห็นแค่รถนะผมได้ยินเสียงรถบิ๊กฟุตนี่แหละแต่ทำไมมันมีแค่รถวะ ว้าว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 ใจเย็นพี่โทษครับ ผมเลี้ยวแล้วครับ เอานี่ไงครับเจอรถละเจ้าของประเด็น อยู่ไหนวะ โอ้ยนอนอยู่นี่เอ้าไม่ตายครับแต่เจ็บมันอะตัวเนี้ย เฮ้ยเอ้า โอ้ อะไรเนี่ยเกมทำไมกระสุนมันไม่เข้าตัวมันสักนัดเลยอ่ะ มาเข้าแค่นัดเดียวอ่ะแบบโอ้โหวางเป้าอย่างตรงกระสุนเข้านัดเดียว เอ็ม ดี มีคุณภาพดีโอ้วิ่งมาแล้วครับเพื่อนโอ้ครับขอโทษครับ โอ้ไป ไปครับเราไปนอนเล่นกันดีกว่าไปกลับไปนอนดีกว่าเราไป <laughs> โอเคครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ให้ด้วยครับขอบคุณครับผม